นะครับ
ผมตอนนี้เรามาดูฟุตบอลกันต่อครับแมตช์พิเศษครับ
มาเล่นฟุตบอล
แมตช์เข้าพรรษา
ดีให้กับคุณพ่อคุณแม่
สองลมสเตเดียมครับ วันนี้หนองเล็งทราย
เอาละครับส่งทางด้านของกับวินลงไปเล่นนะครับผู้เล่นหมายเลข7นะครับทางด้านของ
มาหาประสบการณ์ แมตช์ที่ 2 ครับ
สิริมาเทวี
เจอกับ สิริมาศเทวีครับ
ส่งทางด้านของกวินลงเล่น
มาจากเจียงไฮ้เลยนะครับผม
โต้ฟาดโลกเลยครับตอนนี้
ตอนนี้เขาเปลี่ยนลงทั้งชุดครับ
มีนัทนนท์ รัชนนท์เท้าหลังครับรัชนนท์ หนองเล็งไส้ ป่าดู จับหัวป่าออกครับจับลูกเชิงเมืองพานเลยไปจากทุกจริงครับ
4 5
นัทนนท์ โอ้โหวันนี้
เดี๋ยวมิน
ครับแต่ว่าโตโต้ยังติดติโตของ
มิน
สิริมาเทวี
เราลงเกินเปล่า
แต่ว่า
เกินแล้ว
พัฒนาเรื่องของฟุตบอลนี่ทีมงานของครูพรนี่โอ้โหดูครับทีมงานของ
เราเกินมาคนหนึ่ง มินออกมิน
โค้ชมีภูนี่ว่า
ของเราเกิน
มาเยอะครับดูว่าจับหัวจริงครับ
ออกมาเลยของเราลงครึ่งแรกแล้ว
แต่เราจะชมภาพโดยทางด้านของ
ไปนั่งพักกับเพื่อน อย่ารัดสนาม
คิวซิกสปอร์ตนะครับโดยทางด้านของเราพี่ชัยมีแฟนคลับมากมายครับ ยูทูบเบอร์นะครับต้องดูว่า
ตอนนี้ลงเกินไปคนหนึ่งครับตะกี้
ถ่ายทำเกิดขึ้นนะครับมาดู ยิง โล่งๆจ่อๆเลยครับทางด้านของกวิน เกือบจะทำได้
นะเอาฮือละออนได้ลงหมดทุกคนนะฮะ
เดี๋ยวเราจะแข่งขันอีกหนึ่งคู่นะครับเราพักเที่ยงนะครับแจ้งให้ทราบครับ แจ้งให้กับทุกท่านได้ทราบนะครับว่าเราจะแข่งขันคู่ที่6ในรอบเช้านะครับทั้งสองสนามแล้วก็จะมีการพักเที่ยง เวลานาทีเป็นเรื่องของการท้าพิสูจน์นะครับ คุยมา อยากจะได้ก็ได้ครับวันนี้นี่กิวลูก7-0แล้วครับตอนนี้ครับ
7-0 ครับ
7-0 โอ้โหวันนี้ขอขอบคุณนะครับทุกทีมทุกกำลังใจทุกกำลังใจมากันที่นี่แล้วท่านจะมีแต่ความสุขนะครับ ทางด้านของโดนัทลงไปเล่นแล้วครับตอนนี้ครับโดนัทไปอยู่ที่สเปนยิงครับสเปนครับโดยิง สเปนนี่เป็นดาวรุ่งอีกคนหนึ่งแล้วครับเพิ่งจะเข้ามาสู่ในแดนของหนองเลงไซเอฟซีเล่นดีเหลือเกินครับสเปน เอาละครับออนิวเล่นอยู่กองหลังนะครับตอนนี้ มาพลิกผันกันได้ครับ นี่คือประสบการณ์นะครับทางด้านของพานุพงษ์หนองเลงไทย ออกครับเร่งจังหวัด44ในแต้มสี สีมาเทวี ฟุตบอลคู่ต่อไป จะเป็นการแข่งขันนะครับสนามด้านล่างนะครับแจ้งให้ทราบนะครับสนามด้านล่างจะเป็นดอกคำใต้คานาดีกับบ้านโฟกเอฟซีให้เตรียมความพร้อมเลยครับดอกคำใต้คานาดีกับบ้านโฟกเอฟซีเดี๋ยวสนามบนนะครับคู่ต่อไปจะเป็นการแข่งขัน ระหว่างช้างแก้วอาคามีกับบ้านโฟกเอฟซี คู่ที่6นะครับ ดูครับ STM ครับ STM ครับสนามบนจะเป็น ST จะเป็น STM กับช้างแก้วครับ STM กับช้างแก้วนะครับ STM Academy กับช้างแก้ว เอาละครับจังหวะนี้ครับทางด้านของ8-0นะครับ
ปิงปองครับปิงปอง
8-0
8-0แล้ว
นี่18น้องแชมป์ครับ น้องแซมครับแซมสั้นครับแซมสั้นครับดูทางด้านของ28แซมสั้นครับคนนี้ออกกัน
วันนี้มาเรียนรู้ประสบการณ์ครับทั้ง
ออกกันพยายามลุยไปถึงจะเป็นหนึ่ง
ตัวผมเองแล้วก็ตัวเด็กๆครับนี่
โลโล่ครับไปคนเดียวครับ
มาแอลสองล้มนะ
ออกกัน 47 ดูไปครับจะเป็นการแข่งระหว่าง
แบกขึ้นกันสักหน่อย
Academy กับช้างแก้วนะครับ สนามด้านบนคู่ที่6ครับ คู่ที่6ช้างแก้วตัวนี้ โซจะเอาทางด้านของพัก
โดนไปอีก <laughs> เต็มที่หน่อยปิงปองสู้ๆ
หมดเวลาที่
เต็มที่
บอกว่าอยากจะเสียก็เสียอยากจะได้ก็ได้ครับ9-0แล้วครับตอนนี้เอาละครับมาดูไม่ตกใจครับไม่ตกใจครับปารีสเปน เสียงเชียร์ครับไทยรัฐวิทยา46สนามด้านบนครับโอ้โหดู ไทยรัฐขึ้นนำ3-2แล้วตัวนี้เอาเลยครับหมาวุ่นแล้วนะครับเข้าบ้านปินอารีนา โอ้วันนี้นี่ เกมการแข่งขันนะครับมาดูว่าจังหวะบอลกลับในสนามด้านบนกับสนามบนดูบ้านปินอารีนาป่าไทยรัฐวิทยาครับลุยมาลุยมาลุยมาที่มาที่มากันจังหวะครับเอาเลยครับไทยรัฐวิทยา46ครับสนามด้านบนนะครับตอนนี้ขึ้นนำ3-2นะครับ โอ้ดูเอาละมาดูว่าสนามด้านล่างก็สนุก จับจอง
สาเหตุที่เขาส่งรุ่น13ก็เพราะว่ามีละอ่อนเขาเกิน11มาหลายคนนะฮะ
มาเทวี
อายุ 12 กัน
คือศักดิ์ศรีเวทีคือทุ่งหญ้าสองทางมันมีค่านำมานักฟุตบอลครับ
หลายคนอยู่นะ
สำหรับผู้ปกครองทุกท่านนะครับทุกกำลังใจ
ส่ง 11 ก็ หลายคนก็มาได้ลงมาได้เล่นนะก็เลย
นะครับ
ตัดสินใจส่งเป็น
ในช่วงของการพักผ่อนหย่อนใจอาจจะพักที่
13เลยนะจะได้เล่นได้หมดทุกคนนะ
สกายวอล์กครับใกล้ๆตรงนี้คือวัดพระธาตุจอมทองนะครับใกล้ๆตรงนี้ครับเข้าไปซอยแล้วเลี้ยวซ้ายตรงหน้านี้ก็คือสกายวอล์กของจังหวัดพะเยานะครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องยอมรับผลนะฮะ นี่ครับ
แจ้งจากผู้ว่าได้ทราบครับหลายท่านก็จะไปเที่ยววัดพระธาตุจอมหลวงก็ไปซอยด้านกลางตรงนี้นะครับเอาเลยครับป่าดูหยอดมาหาเพื่อน
ตอนนี้ก็ 9-0 มาแล้วนะฮะ
ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นแล้วครับทางด้านของแสบสั้นครับโอ้โหดูครับแต้มสี เล่นไปยิ้มไปครับเดี๋ยวคู่ ทางด้านของ คู่ที่ สนามด้านล่างนะครับจะเป็น STM กับทางช้างแก้วครับเตรียมความพร้อมนะครับ คู่ที่6นะครับแล้วก็ดอกคำได้ครับนี่กับมันโซครับเตรียมความพร้อมนะครับ มาดูว่าโตโต้ขว้างลูกมาที่สเปนยังไม่ผ่านครับแม่เข้มครับน้องเข้มครับลงไปแล้วครับน้องเข้ม ดูว่าถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงเพลงที่สุดปลดเมื่อไหร่เขาจะเต้นเมื่อนั้นครับน้องเข้มครับดูครับ ดูไปไหนที่ไหนครับมีความเป็นศิลปินตลอดเวลาดูว่าตลอดเส้นบ้านเส้นบ้านจังหวะนี้โอ้โตโต้มาออกไป เอาละครับเกมการแข่งขันครับเริ่มตั้งใจไปด้วยกันนะครับ25ลงไปเล่นในด้านของน้องใน นครินทร์ สิริมาอะคาเดมี่อำเภอพานจังหวัดเชียงรายครับ แต่สีครับจะหาช่องมาครับแต่สั้นไหลบอลไปแสบไปมาช่องมาดูเข้มยิงครับโอ้โหดูครับ แล้วลงไปเมื่อไรใจก็รอ เมื่อไรใจก็รอ น้องแซมครับน้องแซมครับ แต่เอกราชแพลเซกู เอาละครับเอกราช มาดูจากว่าหาช่องมาโอ้โหโตโต้เดี๋ยวเรื่องกันครับโตโต้ครับ มายิงกันเข้าไปมีด้านของน้องเทพ เอาละครับคำตอบสุดท้ายอยู่ที่ไหนครับคำตอบสุดท้ายอยู่ที่ไหนคำตอบสุดท้ายอยู่ที่ไหนครับลุยมาลุยมา น้องไผ่ครับมาดู น้องไผ่ศิริมาเทวี
โต้ไหวเปล่า
คู่ต่อไปอย่าลืมนะครับว่าช้างแก้ว กับทางด้านของ STM Academy สนามด้านบนนะครับช้างแก้ว
กรรมการครับแป๊บหนึ่ง โต้ไหวไหม
STM Academy และก็สามารถได้มีมันซุซี่
มินมินมิน มิน มิน เปลี่ยนโต้หน่อย
ถึงแม้ถึงสตาร์ครับฟุตบอลคือศักดิ์ศรีเวทีคือทุ่งหญ้าของทั้งมันมีค่านะครับนักฟุตบอล เดี๋ยวจะเปลี่ยนเอาทางด้าน
ลุกขึ้นกระโดดดิกระโดดจำไว้ โดนไข่โดนไข่
มีการมาอยู่กับ
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
มีเหมือนฉันหรือไม่
ไม่ เปลี่ยนไม่ต้องก็ได้
เดี๋ยวดูทางด้านของคนที่เป็น
มีปลอกแขนปลอกแขน
ถ่ายกล้อง
ไปพักเลยพักเลย
ทางการก็จะถ่ายรูป หลายคนมองกล้องแล้วหน้านิ่งเขาจะเก็บรอยยิ้มไว้มองหน้าเธอ เอาพี่ชัยใจวงครับถ่ายรูปตลอดกินทอดเสมอ เอาละทางด้านของ มีนรัชชานนท์ ดูจังหวะ จะมาเป็นผู้รักษาประตูนะครับ แทนทางด้านของโตโต้
น้องโต้นะครับ
ของเลงซายเอฟซี
โดน หน้าทองน้อยตะกี้
นี้มาถึงคู่ที่5เดี๋ยวขอให้ทางด้าน SPM กับช้างแก้วอะคาเดมี่เตรียมความพร้อมนะครับช้างแก้ว เทียมอะคาเดมี่เราที่บ้านของเขาเก่งนะครับ มาดูว่าจังหวะ เวลาสำคัญแบบนี้ ใจสั่งมาเลยแบบนี้ครับ นี่คือความสุดยอดมาดู เข้มสิริมาเทวี ตอนนี้ผมพิบูลกับครูพรพอใจในผลงานแล้วครับตอนนี้ครับ โอ้หนองในซ้ายครับ ทีมรัชชานนท์ หลุยมา จังหวะนี้ครับปิดผลหายใจกลับมาเลยโอ้โห
อื ม
มาดูจังหวะครับดูความตื่นเต้นความประทับใจ ล้นหลามล้นหลามนะครับ
ใจสู้ครับ
เมื่อ5-3นะครับตอนนี้
สู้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 
5-3แล้ว
save ตัวเองด้วยนะ
โอ้ไทยรัฐวิทยา4 โมงแล้ว
สมาธิดูที่บอล
5-3ครับสนามด้านล่างครับ5-3ครับ เดี๋ยวดูครับน้องแก้วอะคาเดมี่กับทางด้านของเอสพีเอ็ม คู่ต่อไปนะครับช้างแก้วกับเอสทีเอ็ม ลุยมา โอ้โหว่ากันบ้างครับเราได้มาดูเกมการแข่งขันนะครับแล้วก็วันที่28นี้ครับจะมีการแข่งขันฟุตบอลลีกลากย่าจากที่นี่ไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองก็ร่วมแข่งขันด้วยนะครับต้องดูว่า 28 ที่จะถึงนี้นะครับ ผู้เสียบอลเป็นหมดเวลา
<laughs> โอเค มา <laughs> เข้าศูนย์ <laughs> ดีกับโดนซิป โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ